ชีวิตวัยรุ่นมันเครียดครับ ที่จะต้องทำตามความฝันของพ่อแม่ มันอาจจะดูง่ายสำหรับคนอื่น แต่มันอาจจะดูยากสำหรับผม ผมจึงต้องใช้ตัวช่วยเพื่อผ่านเรื่องราวนี้ไปให้ได้ครับ
เฮ้ยต้า
หืม
มหาลัยออกผลสอบแล้วนะ
ใช่เหรอ
ดูดิ
ดูแป๊บ อุ้ย ติด
ใช่หรอ
ใช่
ดีใจด้วยนะ เรายังไม่ติดเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วทำไมอ่ะทำไมถึงยังไม่ติดอ่ะ
ไม่รู้เลย
เรายื่นรอบอันนี้เหรอ
รอรอบสองมั้ง
ทำอะไรกันอยู่น่ะ
อยู่มหาลัย
เฮ้ย
ออกแล้วเหรอ
ออกแล้วก็
ใช่
ติดด้วย
เอ๊ะขอดูบ้างดิ
ติดรอบหอเลยอ่ะโคตรเก่งอ่ะ
จริงมั้ยเนี่ย
อุ้ยติดเหมือนกันเลย
เฮ้ย
แล้วมีกูคนเดียวไม่ติด
กูไม่ตีเหมือนกันเพื่อน
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยเพื่อนนั่งทำอะไรเพื่อน
เครียดอะดิ
เครียดอะไรวะ
ก็ติดมหาลัยไง
จะได้ตัวช่วยไหมมีนะเว้ย
ไหนอ่ะ
นี่ไงของวิเศษ
จะดีเหรอวะ
ดีดิก็ลองดูดิ
เอ้เพื่อนลองดูนะ
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกูมา
คุณไว้เพื่อน
ไหนไหนเพื่อน
คุณไว้
มีเยอะ
คุณไปร้อย ห้าร้อย เฮ้ยมึงมาทำอะไรคนเดียวเนี่ย มารอเพื่อนว่ะ เฮ้ยเนี่ยเพื่อนกูมาแล้วเนี่ย
อ่ะเกอร์ไปเรียนวิ่งแบบพวกนี้เลย
เมื่อกี้หมายความว่าไงวะ
จริงไปเรียนเถอะ
เฮ้ย นั่นแหละว้าว
ช่วงนี้ก็มันดูแปลกๆเนาะ
เออใช่ รู้ปะ วันนั้นเราเจอไอ้เกอร์สูบบุหรี่อยู่หลังโรงเรียน
จริงเหรอเมื่อวานเราไปเข้าห้องน้ำกับต้าเราก็เห็นมันนั่งอยู่กับเพื่อนห้องสองอ่ะไม่รู้ว่าเอาอะไรให้กันหรือเปล่า
เอองั้นลองไปถามเพื่อนมันดูไหม
ไปสิ
ไปดิไป เฮ้ยนั่นไง
นั่นไง
ไปเลย เฮ้ย พวกมึงทำอะไรกับเพื่อนกูทำไมช่วงนี้เพื่อนกูเปลี่ยนไป
กูแค่อยากทำให้ไอ้เกอร์มีความสุขแค่นั้นเองนะเว้ย
เรื่องไม่ดีไม่ดีแน่เลยไปเถอะเสียเวลา
เอาของมาป่ะเพื่อน
ระดับกูไม่ได้เหรอวะ
จัดดิ
อืม บุหรี่ก็บุหรี่กูเมากว่ากูอีก
เพื่อน เร็วเพื่อน
ท้อ
เพื่อนนี่มันยี่ห้ออะไรนะมันแปลกๆนะเพื่อน
ของฟรีเพื่อนเอาเอาไปเถอะ
เชี่ยกินอะไรวะ เฮ้ย กูเข้าไปด้วยได้ปะ
ใครอ่ะ ไอ้เกอร์ปะ
กูไง ใช่ เข้าไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ไป วางไว้
มามา ลองปะ
กูไม่อยากอมปากมึงว่ะ
ไม่หาให้มาดิ
พวกมึงไม่เอาแต่ของกูเว้ย ไม่เสียแบบวะ ฮะ
เชื่อใครวะ
ใครวะ
ขอแจมได้เลยปะเจอห้องสามปะแต่คุณคุ้น
เออ ใช่ดิ
มึงดูดิมีใครอยู่ปะ
ไม่มีนะเว้ย
ไปเข้ามา มามามา
เฮ้ย กลิ่นอะไรเหม็นๆวะ
พวกคุณมีอะไรจะพูดกับผมไหม ไหนลองอธิบายมาซิว่าพวกคุณไปทำอะไรกันมา
บ้านผมไม่มีเงินครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีความสุขเลย ผมจึงต้องหาความสุขใส่ตัวเองครับ
ผมมีปัญหาเรื่องครอบครัวครับ ครอบครัวผมทะเลาะกันทุกวันเลย ผมจึงต้องใช้ตัวช่วยเพื่อให้ผมมีความสุขในระยะสั้นครับ
ผมสอบไม่ติดมหาลัยครับ แล้วที่บ้านผมคาดหวังไว้สูงมาก ผมไม่มีความสุขเลย ผมจึงหาความสุขชั่วคราวให้กับตัวเองครับ
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ